สวัสดีครับ วันนี้มีแฮง Channel มีสมาร์ทโฟนตัวใหม่ล่าสุดมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวมีแฮง Channel ได้รับชมกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับมีแฮง Channel ด้วยนะครับ สมาร์ทโฟนตัวที่ว่านี้ก็คือ OPPO Reno 5 Pro Plus 5G เปิดตัวแล้วมากับหน้าจอ OLED 90 Hz ชิป Snapdragon 865 กล้อง 50 ล้านเมกะพิกเซล และชาร์จไว 65 วัตต์ หลังจากที่มีข้อมูลเปิดเผยออกมากันอย่างหนาหูไปเมื่อก่อนหน้านี้กับ OPPO Reno 5 Pro Plus 5G วันนี้นะครับ ก็ได้เปิดตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับมือถือใหม่จากทาง OPPO ที่มาพร้อมกับฟีเจอร์ระดับเรือธงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นชิปเซตอดีตตัวท็อปอย่าง Snapdragon 865 และกล้องหลักความละเอียดถึง 50 ล้านพิกเซลอีกด้วยนะครับ OPPO Reno 5 Pro Plus 5G มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาดใหญ่ 6.55 นิ้ว ความละเอียด 1080 คูณ 2400 ค่า refresh rate 90 Hz และ Touch Sampling Rate ที่สูงถึง 180 Hz นะครับ ทำให้การสัมผัสติดนิ้วไม่ว่าจะลากโซเชียลหรือว่าเล่นเกมก็ลื่นไหลไม่สะดุดแน่นอนเลยนะครับ แถมยังสามารถปรับให้สว่างได้สูงสุดถึง 1,100 นิต และมาพร้อมระบบสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจออีกด้วยนะครับผม ตัวเครื่อง OPPO Reno 5 Pro Plus 5G ก็ถูกขับเคลื่อนด้วยอดีตชิปเซตเรือธง Snapdragon 865 และมีให้เลือกทั้งหมดด้วยกัน 2 รุ่นได้แก่รุ่น RAM 8 GB หน่วยความจำ 128 GB และรุ่น RAM 12 GB หน่วยความจำ 256 GB นะครับ แถมยังเป็นหน่วยความจำแบบ UFS 3.1 อีกด้วยนะครับผม ในส่วนของตัวกล้องก็ไม่น้อยหน้าเลยนะครับ เพราะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลักเป็นของ Sony IMX766 นะครับ 1 ต่อ 1.56 นิ้ว ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล f 1.8 มาพร้อมกับระบบกันสั่น OIS กล้อง telephoto ความละเอียด 13 ล้านพิกเซล พร้อม f 2.4 กล้อง ultrawide ความละเอียด 16 ล้านพิกเซล f 2.2 และกล้อง macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล f 2.4 เป็นตัวตบท้ายในส่วนของกล้องหน้าก็จะเป็นเซ็นเซอร์ความละเอียด 32 ล้านพิกเซล f 2.4 เอาไว้สำหรับถ่ายเซลฟี่นะครับ OPPO Reno 5 Pro Plus 5G มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง 4,500 มิลลิแอมป์แถมยังรองรับระบบชาร์จไว 65 วัตต์ Super VOOC Flash Charge 2.0 นะครับ OPPO Reno 5 Pro Plus ก็มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Color OS 11 ที่ทำงานครอบทับอยู่บน Android 11 เวอร์ชันใหม่ล่าสุด ตั้งแต่แกะกล่องมาเลยนะครับ แถมตัวเครื่องก็ใช้วัสดุสุดพรีเมียมทั้งฝาหลังกระจก และตัวเฟรมที่เป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะครับ อีกทั้งยังมีลำโพงคู่สเตอริโอรองรับระบบเสียง Dolby Atmos อีกด้วยนะครับผม OPPO Reno 5 Pro Plus 5G มีขายแค่เฉพาะในจีนเท่านั้นนะครับ ซึ่งได้มีกำหนดวันเปิดให้พรีออเดอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วคือวันที่ 18 มกราคม และเริ่มขายจริงวันที่ 22 มกราคม ซึ่งได้เปิดตัวเป็นรุ่นเริ่มต้น 8 GB ทับ 128 GB นะครับ ราคาอยู่ที่ 3,999 หยวน หรือราวๆ 18,000 บาท และรุ่น 12 GB ทับ 256 GB นะครับ ค่าตัวจะอยู่ที่ 4,499 หยวน หรือราวๆ 20,600 บาท โดยมีมาให้เลือกด้วยกัน 2 สีได้แก่สีดำและสีฟ้านะครับ จะได้เปิดตัวในเมืองไทยเมื่อไหร่ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ